ปลากินไป ผมให้ปลาเฮ้ยไม่เอ้ย เอ้ย ทำอะไรหมาผม ไปเอาเนื้อซอมบี้ไปกินไหมลูก <laughs> เอาเนื้อไปกินนะ อีเฮ้ยลูกโอ้หัวใหม่แล้วสกอร์กันนองเกงกูอ่ะทุกคนจงกูอ่ะ โอ้ กัดมันเลยคุณพ่อนี่ อีอุ้ยเฮ้ยไม่เผลอตีหมา เผลอตีหมาเอ้ย เฮ้ยอย่าเกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่นะ ไอ้ซอมบี้บ้า เอ้ย ไก่ก็มาเอ้ย โอเค เฮ้ยไอ้ไก่ ไก่ยาอุ้ย เกือบ เป็นไรนะโอ้ไม่นะจะเป็นไรไหมเนี่ย โอเคไปเนื้อซอมบี้กินนี่หมดเลยเอาแบบอิ่มไปเลยอ่ะเว้ย รักเลยเหรอเนี่ย อุ้ยแมงมุม เอ้าไม่ตายหมดแล้วเหรอ อืม อืมอืม อึบ จากการหน่อย เดี๋ยวผมแตก เอาละเรามีคู่หูแล้วนะ ตั้งชื่อมันดีเลยไหม B1 นะเจ้าหมา B1 เป็นชื่อที่คลาสสิกมาก อี กอริตันนะไม่เห็นหมาฉันเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวไปอยู่กับมันเถอะพวก ตายไปหลายรอบแล้วตัวนี้เอ้ยเอ้ย มันมายุ่งผม ไม่นะ หมาน้อยผม ไม่หมาผม ตาย สวยแล้วแหละหมาผมอยู่นู่นอ่ะคน มันว้าไปไหมอ่ะ มันจะว้าไปแล้วมั้งผมไม่เห็นว้าไปเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย อือ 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 อือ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  อือไปช่วยตีหน่อยมีดาบไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นดื้อดาบไม่เชื่อไม่ดื้อดาบไม่ยอมช่วยผมตีอะไรวะเนี่ย ต้องช่วยหมาผมแล้ว
มีไฟแล้ว
มี มาช่วยหมาโอ้ยอะไรเนี่ย
ไปนะ
โอ้ย
โลกลงหัวใจ
น่าจะไปช่วยหมาผมจะมาช่วยแล้ว B1
มันก็ให้ตกหัวเตียง
เราต้องไปช่วยบีหนึ่งนะ หรือสกอตตันผมไม่สนครับ บีหนึ่งอยู่ไหนฮัลโหล มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม เป็นไหมอะไรไหม เป็นอะไรใช่ไหม ต่อยไปตายแล้วมาเฮ้ย อย่านะเฮ้ยมันตอนที่ผมตายแล้วว่ะ โอ้โหหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไง อี จะเช้าดีกว่าทุกคน ต้องหาแกะก่อนแล้วกันเรามีคู่หูคนใหม่ เดี๋ยวจะมี5ตัวนะ โอ้ยเรียกมัน B5 เลยไหมเนี่ย มันว้าไปแล้ว เห็นอยู่นะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเป็นหลายตัวเลยวะเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่บ้าจะจับกิน AFC เลยแหละ โอ้โห ดูว่าผู้ช่วยตายซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้เป็นตัวปวดเลยแล้วก็ไก่ด้วยนะตีก็ไม่โดน <laughs> ตัวมันเล็กเกินอ่ะ เฮ้ยปลาบ้าเฮ้ยไก่ นะ จะมาหน่อยบีหนึ่งช่วยตีมันหน่อย มัดเดียวครับวันพี วันพันแมนนี่หว่าไม่ใช่วันพีนี่หว่า วันพันแมนผมคือวันพันแมน ดาวไปไหนวะนี่ขึ้นมาครับตรงนี้รู้เลยว่าผมตายตรงนี้ นี่ไงใช่ไหมโอ้ย นี่ไง อิสเฮ้ย บาน่ะเฮ้ยตัวตีเฮ้ยมาตั้งกล้วยมาตั้งดาบโอ้ย หมาผมตายไหมเนี่ยหมาผมโดนไปได้หลายดอกเกิน ถ้าหมาผมตายผมจะแค่แค้น ผมจะไม่ยอม ผมจะไม่ยอมแค่นี้หรอกจะฆ่ามันหลุดโลกไปเลย เย้ใครมันตัวต้นเหตุวะเนี่ยทิศทางให้มัน เอ๊ะตัวมันเป็นบาครั้งขนาดนี้นะขนาดผมยังไม่มองหน้ามันเลย อุ้ยเกือบตกลาวาไปแล้วนะเฮ้ยหมายังรอดว่ะคนเฮ้ยหมายังรอด ดีมากไหน ให้ข้าวหน่อย จะได้อิ่มๆนะ ผู้ช่วยอยู่ไหนวะ ผู้ช่วย จ้างว่าอยู่นะ แล้วไก่อีกแล้ว ไก่อีกแล้วเนี่ย เจอบ่อยเกิน ดาบ ได้ดาบมาแล้ว มาดิ ตอนนี้เรายังไม่มีคนไม่เจอคนแก่เลยเฮ้ยอีหมดสู้กับซอมบี้พวกนี้นี่แหละอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไก่เฮ้ยหมานึกว่าหมาตายอุ้ย เป็นการต่อสู้ที่ เฮ้ยยังไม่จบดีเนี่ยยังไม่จบเหรอยังไม่จบ ต้องมี5ตัวแล้วนะถ้า1ตัวคงไม่ว่าไหวอะ5ตัวน่าจะไหวแล้วมั้ง อันนี้ผมเอาจริงจังเลยเดี๋ยว5ตัวไปเลย เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ กินหน้ากินหน้ามันจะได้ มันจะได้ เลือดเต็มอ่ะนะ เห็นแล้วสกอร์ลิตัน อยากสู้เลยนะ อยากสู้เลยอ่ะ กลัวไหมล่ะหมาผมอ่ะ ไม่โดนแดดก็ไม่เป็นไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ย ไก่ไก่ไก่ น่าจะตายเพราะไก่นี่แหละถ้าไม่ตายเพราะอะไรก็คงน่าจะไก่แล้วแหละ เอาละไบโอมนี่จะมีอุ้ย ติดสถานะนี่เหรอเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยกินไก่แล้วติดสถานะนี่ด้วยปกติเป็นเพราะซอมบี้เนี่ย น่าจะโอกาสแต่โอกาสอาจจะน้อยมั้งพยาธิเยอะนะมั้ง เฮ้ยจงมันไม่นี่จะได้ชุดเกาะนายอะ ชุดเกาะหนัง โอ้ตัวผม คือตอนนี้น่าจะหิวหนักเลยอะ ผมมันคิดสภาพเหมือนก่อนมันนะถ้าเรารู้สึกแบบเนี่ยไอ้ความหิวมันลดลงอ่ะมันจะเป็นยังไงวะนะ เราจะปวดท้องเหรอ สิน่าสงสัยเฮ้ยไก่อีกแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัว เมื่อผมวิ่งวะเนี่ย ผู้ช่วยทำอะไรอยู่เหรอ เฮ้ยไก่มันเกิดได้ไงวะเนี่ย พาไข่วะเนี่ย โอ้โห ผมต้องหา B2 แล้วนะ B2 น่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละถ้ามี B2 เนี่ย ต้องหา B2 แป๊บ B2 อยู่ไหน แกมันหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวว่าโดนกระซวกใส่ไปแล้วนะ หมายังไม่มาที โอ้ยหมาไม่มาแต่ไก่มาโอ้ยอะไรเนี่ย มันจะมาไม่ทั่วปะ มันจะมากันเยอะเกิน สงสัยแล้วน่าฆ่าไก่เบี้ยแล้วมั้งจะมันกินKFCหมดแล้วเนี่ย มาผมตายเหรอ น่าจะใช่แล้วนะ เฮ้ย หมารอดหมาเราไม่รอด ไปเจ้ามา บีหนึ่งนายไหวใช่ไหม อุ้ยลูกไก่ก็มา นี่เยอะเกิน เฮ้ยตีอะไรอ่ะตีลูกฉันนะ เอาละมีหนึ่งจัดการ กองไปซึมจัดการลูกไก่แบบ ลูกไก่มันตีไม่โดน สมจัดการนี่ แม่นะแม่ไก่อี นี่ นกของผมหายไปไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าหมาผมกัดไปแล้วอ่ะ หมาผมกินไปแล้วแล้วนี่เฮ้ยลา ไม่กัดเหรอ ไม่คงไม่น่ากัดแล้วมั้งมันไม่ตีผมอ่ะ โอ้หมามาเห่าเหมือนงี้ตีไหมเนี่ย แต่ของผมหายไปแล้วอ่ะ นั่นเปล่านะโอ้ยไก่ โอ้ย นี่ไงเดินมาไกลจังเลยฮะ ผมไม่ได้ผมจะไม่ได้ผมตายตรงนี้นะ ผมไม่ได้ตายตรงนี้เหรอเนี่ย อุ้ยสามตัวสามตัวมาแล้วตายเพราะอะไรผมตายเพราะเดินขอบนี่แหละมาผมช่วยได้ มาช่วย อุ้ย มันวาร์ป อย่านะ เลือดไม่เต็มดิอุ้ยอุ้ยวาร์ปหลังพูดเลยละ มาหลังอันแน่อุ้ยมาพาพวกมาเลยพาพวกมาเลยเฮ้ยมาผม ไม่อะไรไม่รู้พ่อเอาเนื้อไปกินเด้อให้เนื้อมันกินซอมบี้เยอะเกินไป มันเป็นซอมบี้ดีนะซอมบี้วาร์ปได้เฮ้ยแก เฮ้ยหวานจะเจอสักทีเนี่ยผ่านมาเยอะเลยนะ คนแบบคนเนี่ยเยอะๆหรือเปล่า คนก็เยอะ อย่านะไอ้ปลาหมึกป้าเฮ้ยแกรีบตายดิ เฮ้ยซอมบี้ดาบเหล็กมาได้ไงวะเนี่ยอย่านะผมรู้เลยมันแรง ไม่ตายด้วย ไก่มาได้ไงอย่านะเฮ้ยลา มีทั้งลา มีทั้งไก่โอ้ย เฮ้ยปลาเฮ้ยผมอุตส่าห์มาที่นี่ได้ อย่านะ เฮ้ย ปลาบ้าเฮ้ยปลาบ้า มันบ้าเปล่า ผมจะไม่ทน ผมจะไม่ทนนะ เฮ้ยผมขอแกะคนเดียวก็พอ เฮ้ย มีหนึ่งไม่ช่วยผมเลย ไปช่วยมาหาผมหน่อย ผมช่วยผมในการเอาคนแก่เถอะ พอคงไม่น่าตายแหละมั้ง
มาแล้ว
อุ้ย โดนบ่อยยิงแก เฮ้ย รู้จัก KFC เปล่าเนี่ยไก่ย่างอ่ะ ไก่ย่างให้เรา จะได้เป็นไก่ย่างแน่ จะเอาขนเกะไม่ได้แล้วก็เอาดาบมาด้วยนะ
ไหนดีกว่า
มาผม บีไปไหนแล้วเนี่ยบีหนึ่งมันดื้อจริงๆไงเฮ้ยไปไหนไม่ยอมบอกเลย ถ้าผมตายเดี๋ยวจำทางเดินไม่ได้ด้วยไปทำนะ โอ้ยเยอะจริง ผมตายไหนวะเนี่ยจะไม่ได้อ่ะ เออ ถ้าผมมาว่าหมาผมคงเอ้ย อุ้ยว้ามาอุ้ย มันเยอะจังเลยอ่ะไก่เยอะจริงแฮะ น่าจะตามหานานเลยแหละ เป็นพ่อปลาด้วยซ้ำอ่ะปลามันว้ามาหาผม ผมคงน่าจะตายตรงนี้นี่แหละก็หมาผมน่าจะไม่รอดแล้วนะ ไว้อะไรบีหนึ่งนะบีหนึ่ง ไม่นะบีหนึ่งตายโอ้ย จะไกลบ้า ผมต้องวิ่งมารอดมันนี่แหละ ผมน่าจะรอดอุ้ย มา เนี่ยมาดิปลาก็มาไก่ ผมจะไม่ทนนะผมจะไม่ทน ผมจะไม่ทน นี่รู้จักหมัดมวยเปล่าหมัดมวยอ่ะ หมัดมวย 2-1ก็ลงมาแล้ว10 โลตัวก็มาแล้วอุ้ย ผมจะแพ้เพราะไก่ไม่ได้ ผมจะไปแพ้เพราะไก่ไม่ได้เฮ้ย เอาล่ะผมต้องตายในสักที่หนึ่งนี่แหละ มีเนื้อปลาด้วย ทำไมตายก็ต้องตายในน้ำไปแล้วนะ โอ้ โดนไก่ฆ่าตาย อะไรวะเนี่ย เอาละ ก็ต้องไว้อะไรที่บีหนึ่งแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ <laughs> ไว้อะไรบีหนึ่ง โอ้โหคนเก่งกระหายครับว่าเราช่วยคนนั้นจะหาเจอแล้วมั้งถ้าเขาหาประมาณได้2 ก้อนอ่ะก็3 อันอ่ะแต่ถ้ามันไม่ใช่สีเดียวนะ ใช่ไหมผู้ช่วย โอ้ยนี่ไงผู้ช่วยเป็นหาเจอแล้วเหลือแค่อันเดียว โอ้โห คนแก่อันเดียวเองอ่ะ อุ้ยมีกล่องไม้แล้วอ่ะถูกเฮ้ย โอ้ยปลาอีกแล้วตายเพราะปลานี่แหละดูดิ ตายเพราะปลา ตายมันฆ่าผมยังไงวะเนี่ยผมตายวะเนี่ยเอาล่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเอาลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเลยครับเราขอไปกันนะบ๊ายบาย บายทุกคน